วันนี้นะครับแนวทางการปฏิรูปนะครับ ทั้งการปฏิรูปประเทศไทย การปฏิรูปการเมืองถือว่าเป็นนะครับวาระของชาตินะครับนายกรัฐมนตรีนะครับพณท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นได้เห็นความสำคัญในการร่วมกันแก้ปัญหาแก้วิกฤตของประเทศนะครับจากที่ท่านได้เห็นนะครับตามสื่อสารมวลชนและได้ติดตามนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้ประกาศตั้งสภาปฏิรูปขึ้นโดยมีพระท่านบรรหารศิลปอาชานั้นเป็นผู้ประสานงานในการเชิญนะครับบุคคลสำคัญของประเทศนะครับในทั้งแวดวงวิชาการและแวดวงการเมืองนะครับในจำนวนหลายๆท่านนั้นเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับที่จะเข้ามาร่วมในเวทีสภาปฏิรูปในการระดมแนวคิดนะครับระดมความเห็นเพื่อแก้วิกฤตของประเทศไทยนะครับวันนี้ทุกท่านก็คงทราบดีครับว่าประเทศไทยของเรานั้นนะครับยังคงมีในเรื่องของความเห็นต่างทางการเมืองยังมีในเรื่องของความเห็นต่างในแนวทางการ พัฒนาประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านคงจะได้ติดตามนะครับการอภิปรายในเรื่องของนะครับพระราชบัญญัติ นะครับกู้เงิน สองจุดสอง ล้านล้านบาทของรัฐบาลซึ่งพยายามที่จะพัฒนานำประเทศไทยก้าวไปข้างหน้านะครับด้วยการพัฒนาโครงข่ายการคมนาคมเพื่อรองรับเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แน่นอนครับในการดำเนินการของรัฐบาลนั้นก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่ไม่เห็นด้วยรวมถึงนะครับการดำเนินงานทางการเมืองก็จะมีทั้งกลุ่มบุคคลที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นวันนี้ครับทำอย่างไรจึงจะให้นะครับการบริหารความเห็นที่แตกต่างนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นแนวคิดในเชิงบวกสามารถที่จะนำการบริหารความเห็นที่ต่างกันนั้นมาบริหารประเทศให้เดินไปข้างหน้าได้วันนี้เป็นอีกเวทีหนึ่งครับที่จะเป็นนะครับเวทีที่จะมาร่วมกันแสดงความเห็นในเรื่องของทิศทางการปฏิรูปนะครับการเมืองของประเทศไทยรวมถึงแนวทางนะครับในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศเพื่อก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับทางความคิดของคนในชาติของเรานะครับฉะนั้นวันนี้ทุกท่านถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนั้นที่ได้จัดการสัมมนาครั้งนี้ขึ้นแล้วก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติทั้งภาคประชาชนนะครับหน่วยงานนะครับภาคนักวิชาการได้มาร่วมประชุมหารือพูดคุยนะครับบนเวทีเสวนาในวันนี้ฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการเสวนาในครั้งนี้นั้นจะได้องค์ความรู้นะครับใหม่องค์ความรู้เพิ่มเติมให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาร่วมรับฟังครับ ก็ขออนุญาตเรียนกำหนดการให้กับท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับขออนุญาตปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีครับ พระท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรเดินทางมาถึงแล้วนะครับ และอีกท่านหนึ่งที่เดินทางมาถึงแล้วเช่นเดียวกันนะครับรักษาการประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรท่านสสนายแพทย์เหวงโตจิราการก็เดินทางมาถึงแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะมีพิธีการเปิดการสัมมนาในหัวข้อทิศทางการปฏิรูปการเมืองทางออกของประเทศไทยโดยคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ขออนุญาตเรียนถึงกำหนดการนะครับในการสัมมนาในครั้งนี้นะครับให้ท่านผู้มีเกียรติได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อได้เวลาอันเป็นพิธีแล้วนะครับผมจะใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนั้นขึ้นบนเวทีนะครับและหลังจากนั้นท่านประธานนะครับรักษาการประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านนายแพทย์เหวงโตจิราการจะเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ครับและหลังจากนั้นท่านประธานก็จะกล่าวนะครับปาฐกถาและกล่าวเปิดการสัมมนาในครั้งนี้ หลังจากนั้นนะครับจะเป็นการบรรยายพิเศษในหัวข้อแนวคิดหลักการปฏิรูปการเมืองเพื่อหาทางออกให้ประเทศไทยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชญ์พงษ์สวัสดิ์นะครับอาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองและรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับและหลังจากนั้น จะเป็นการจัดเป็นโต๊ะเสวนานะครับเชิงการอภิปรายในหัวข้อทิศทางการปฏิรูปการเมืองทางออกของประเทศไทยโดย สี่วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับคือหนึ่งท่านพนัสทัศนียานนท์อดีตสมาชิกวุฒิสภาสองท่านคณินบุญสุวรรณอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสามอาจารย์วิโรจน์อาลีรองคณบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับและสี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชญ์พงษ์สวัสดิ์ครับซึ่งในการเสวนานั้นจะนะครับมีหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับและเมื่อเสร็จสิ้นการเสวนาในวันนี้แล้วในภาคเที่ยงก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมรับประทานอาหารที่คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนั้นได้เตรียมรับรองท่านผู้มีเกียรติไว้นะครับ ขณะนี้นะครับบริเวณ ที่นั่งของท่านประธานนั้นนะครับผมได้เห็นท่านประธานในพิธีนะครับท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร นะครับ พระท่านสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์นะครับท่านประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านสสนายแพทย์เหวงโตจิราการ นะครับท่านประธานนปชนะครับท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ รวมถึงท่านผู้มีเกียรติอีกหลายท่านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของเอ่อ ประเทศไทยหลายท่านก็เดินทางมานะครับเพื่อร่วมฟังการเสวนาในครั้งนี้ด้วยครับ ท่านผู้มีเกียรติครับคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรนั้นเป็นหนึ่งในสามสิบห้าคณะกรรมาธิการนะครับที่ทำหน้าที่ในการใช้กลไกของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเพื่อที่จะนะครับดูในเรื่องของความมั่นคงในทุกด้านนะครับความมั่นคงของประเทศนะครับ ในทุกๆด้านนั้นนะครับจะต้องมีการตรวจสอบดูแลโดยใช้โครงสร้างและกลไกของฝ่ายนิติบัญญัตินั่นก็คือรัฐสภานะครับ ฉะนั้นวันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐครับที่ได้จัดการเสวนานะครับในครั้งนี้ขึ้นนะครับเพื่อ ที่จะ ระดมความเห็นนะครับผู้เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้จำนวนห้าร้อยท่านนะครับจะเป็นผู้ที่นะครับมีโอกาสในการแสวงหาองค์ความรู้นะครับพร้อมกับสะท้อนนะครับถึงความรู้สึกในฐานะที่เป็นภาคประชาชนสะท้อนความเห็นในฐานะนักวิชาการนะครับสะท้อนมุมมองในฐานะของผู้ที่มีความสนใจนะครับในการที่จะแก้วิกฤตของประเทศนะครับฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นเวทีที่เปิดกว้างนะครับให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนั้นได้ร่วมกันแสดงความเห็นด้วยฉะนั้นในช่วงท้ายของการเสวนานะครับบนโต๊ะของท่านมีดินสอกระดาษเรียบร้อยแล้วถ้าท่านมีความเห็นใดอยากจะเสนอหรือมีคำถามใดอยากจะถามผู้เสวนาทั้งสี่ท่านในช่วงท้ายท่านสามารถที่จะส่งคำถามนั้นได้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ขณะนี้ได้เวลาอันเป็นพิธีแล้วนะครับ ขออนุญาต ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การสัมมนาในหัวข้อทิศทางการปฏิรูปการเมืองและทางออกของประเทศไทยโดยคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรครับ ในลำดับแรกขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธาน ในพิธีครับกราบเรียนเชิญท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรพณท่านสมเกียรติโทษครับพณท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ขึ้นบนเวทีครับกราบเรียนเชิญครับ และในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านรักษาการประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎรครับท่านสสนายแพทย์เหวงโตจีราการเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ครับกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภา ท่านประธานสภา ผู้แทนราษฎร กระผมในนามของคณะกรรมาธิการความมั่นคง แห่งรัฐ สภาผู้แทนราษฎร ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานรัฐสภา ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นอย่างสูงที่กรุณา ให้เกียรติเป็นประธานเปิดการสัมมนาเรื่องทิศทางปฏิรูปการเมือง หน้าที่และความรับผิดชอบของคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐของสภาผู้แทนราษฎรก็คือ ต้องใส่ใจในการดูแลปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับความมั่นคงแห่งรัฐของประเทศเป็นการเฉพาะ และถ้าหากจะพูดกันให้ถึงที่สุดแล้ว ปัญหาทุกเรื่องหยิบยกขึ้นถึงระดับความมั่นคงแห่งรัฐได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตถึงขนาดยกทัพจับศึกระหว่างประเทศหรือเล็กลงไปในครัวเรือนในระดับ ปัญหาการติดยาเสพติดของลูกหลานในครัวเรือน หรือปัญหาความยากจนของประชาชน ดังนั้นในการพิจารณาที่จะหยิบยกปัญหาใดขึ้นมาพิจารณาเป็นการเฉพาะก็คงต้องเริ่มจากความเป็นจริงของ ห้วงเวลานั้นๆว่า ปมเงื่อนอะไรเป็นปมเงื่อนใจกลางของปัญหาความมั่นคงแห่งรัฐในระยะเวลานั้น ในปัจจุบันนี้กล่าวคือในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยในฐานะประเทศขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความยากลำบากอย่างยิ่งก็คือปัญหาเรื่องความขัดแย้งทางการเมือง ที่ตั้งต้นมาตั้งแต่การรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนื่องจากการรัฐประหารครั้งดังกล่าว ได้ทำลายระบอบประชาธิปไตยไทยลงไปอย่างสิ้นเชิง โดยใช้กำลังอาวุธเข้ามายึดอำนาจทำลายล้างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนทั้งประเทศ ฉีกรัฐธรรมนูญที่ประชาชนมีส่วนร่วมโดยตรงในการร่างขึ้นมา ทำลายสภาผู้แทนราษฎร วุฒิสภา ประกาศรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เป็นฉบับเผด็จการของคณะรัฐประหารขึ้นมาบังคับใช้ แล้วใช้อำนาจของรัฐธรรมนูญเผด็จการมาให้กำเนิดรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ก็คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ออกมา แม้ว่าจะผ่านกระบวนการประชามติได้เสียงสนับสนุนกว่า สิบสี่ ล้าน ชนะฝ่ายที่ไม่สนับสนุนได้เพียงกว่า สิบ ล้านก็ตาม แต่การลงประชามตินั้นทำภายใต้บรรยากาศของกฎอัยการศึกกว่าครึ่งค่อนประเทศ และส่งกำลังทหารพร้อมอาวุธลงไปกำกับทุกหมู่บ้าน จึงไม่อาจจะกล่าวได้อย่างเต็มภาคภูมิว่ารัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นฉบับประชาธิปไตยที่แท้จริง ยิ่งเมื่อองค์กรอิสระที่มาตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ สองห้าห้าศูนย์ ใช้อำนาจหน้าที่ ตามที่รัฐธรรมนูญ สองห้าห้าศูนย์ มอบให้ ยิ่งสะท้อนให้เห็น ปัญหาของการเลือกข้างได้อย่างชัดเจนที่ ข้างหนึ่ง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามไม่ผิดกฎหมาย แต่หากอีกข้างหนึ่งทำอะไรก็จะผิดไปหมดและลงโทษอย่างรุนแรงจนถึงที่สุด นอกจากนี้เผด็จการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยังก่อให้เกิดการสืบทอดอำนาจกันมา ก่อให้เกิดวิกฤตทางการเมืองยาวนานเป็นเวลากว่า เจ็ด ปีแล้ว จนทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตของประชาชน จำนวนกว่า หนึ่งร้อย คนด้วยคมกระสุนของทหาร ที่มาปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ความขัดแย้งทางการเมืองจึงเป็นปมเงื่อนสำคัญของปัญหาของประเทศไทยในปัจจุบัน คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐเล็งเห็นปัญหาความสำคัญดังกล่าว จึงหยิบยกขึ้นมาเป็นหัวข้อสำคัญในการสัมมนา ในวันนี้ที่โรงแรมแห่งนี้ณ Miracle Grand Convention วิภาวดีรังสิต การสัมมนาครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกฝ่ายนิติบัญญัติกับการมีส่วนร่วมในการปฏิรูปและการแก้ไขปัญหาทางการเมือง เพื่อให้ทุกภาคส่วนของสังคมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมทั้งประชาชนพลเมืองในประเทศตระหนักมีส่วนร่วมในการปฏิรูปทางการเมืองตลอดจนร่วมกันกำหนดมาตรการแนวทางในการแก้ไขปัญหาทางการเมืองของประเทศ รวมทั้งเพื่อเป็นช่องทางการสื่อสารกับประชาชนให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกลไกฝ่ายนิติบัญญัติ ในระบอบประชาธิปไตยกับการปฏิรูปทางการเมืองของประเทศ และเพื่อให้ประชาชนรับทราบบทบาทอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการ ตลอดจนเป็นการเปิดเวที ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและเสนอแนะแนวทางการปฏิรูปทางการเมืองและทางออกของประเทศ ผ่านทางคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐสภาผู้แทนราษฎร อันจะนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศและสังคมในอนาคตสืบไป วิธีดำเนินโครงการสัมมนาในครั้งนี้ เป็นการอภิปรายทางวิชาการโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ เพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดหลักการปฏิรูปการเมืองและทิศทางปฏิรูปการเมืองเพื่อหาทางออกให้กับประเทศไทย ตลอดจนการเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ทางการเมืองและทางออกของประเทศ กลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ประกอบด้วย ตัวแทนของประชาชน กลุ่มต่างๆภาคเอกชน นักวิชาการ ผู้แทนของภาคเอกชนและผู้ที่สนใจทั่วไปรวมทั้งสิ้นจำนวนประมาณ ห้าร้อยท่าน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนพระท่านประธานรัฐสภา ประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้โปรดกรุณากล่าวเปิดสัมมนาเรื่องทิศทางการปฏิรูปการเมือง ทางออกของประเทศไทยณโอกาสนี้ด้วยขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอกราบเรียนเชิญครับ